หน่อยก็จะมาแชร์วิธีนะคะ การชงสำหรับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ มีความมันๆของนมค่ะ หน่อยว่าแบบกำลังดีเลยอะเข้มข้นหวานมันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์วิธีนะคะ การชงค่ะสำหรับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ หน่อยได้ทำเป็นแชร์เมนูนะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนค่ะ แต่ว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงนั่นนะคะ หวาน ยี่สิบห้า หวาน ห้าสิบ หวาน เจ็ดสิบห้า หวาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ต้องเอาตัวพื้นฐานของเราค่ะหวานสูตรหวานแบบปกติเลยนะคะ ของแต่ละร้านก็อาจจะไม่เท่ากันเนาะ วันนี้หน่อยก็เลยมาแชร์ค่ะ มาแชร์เป็นเมนู หนึ่ง เมนูนะคะ ก็คือเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนจะเห็นนะคะว่าหน่อยค่ะทำน้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรเอสเพรสโซ่เย็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนของ Oriental Coffee ค่ะ กาแฟ สองช็อตนะคะ น้ำกาแฟ ห้า ออนนะคะ หน่อยก็เตรียมน้ำกาแฟมาเลยค่ะ ทั้ง ห้า สูตรนะคะแบ่งออกมาเป็นแก้วละ ห้า ออนนะคะ หน่อยก็จะมีวัตถุดิบนะคะที่ใช้ชงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ มี สอง ตัวนะคะ ก็คือนมข้นหวานปรุงนมข้นจืดค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือนมผสมนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็คือนมจืดนะคะ ก็จะเอามา mix กันค่ะ ให้ได้สัดส่วนนะคะ ให้เหมาะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแก้วแรกกันเลยดีกว่านะคะ แก้วแรกนะคะ หน่อยก็จะใช้น้ำกาแฟ ห้า ออนค่ะหน่อยก็จะใส่นมผสมค่ะมาที่ สอง ออนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเอาเบรดความหวานของแต่ละร้านนะคะ เป็นพื้นฐานก่อนนะ ใครหวานระดับไหนค่ะ ตั้งตรงนั้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยค่ะ อ่า หน่อยก็หวานที่ สอง ออน ปึ๊บ อืม นะคะ สอง ออนค่ะ แล้วหน่อยก็เทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟ ห้า ออนค่ะ คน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  เติมน้ำแข็งให้เต็มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเราต้องชงกาแฟใหม่นะ อ่ะ อันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหวานปกตินะคะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ นั่นก็คือหวานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาแก้วต่อไปค่ะ แก้วต่อไปหน่อยก็จะหวานแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสัดส่วนอะไรบ้าง มีส่วนผสมยังไงบ้างนะคะหน่อยก็จะใช้นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ หรือว่านมผสมค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ออนค่ะ อ่า หนึ่งออนครึ่งนะคะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงมาเลย อ่าทีนี้พอส่วนผสมมันลดลงค่ะ มันก็จะต้องมีสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ เราก็ต้องเอานมสดค่ะมาทดแทนนะคะ หน่อยก็จะใส่นมสดนะคะ มาที่ครึ่งออนค่ะ หรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นี่เลยครึ่งออนนะคะ เอาไปทดแทนกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำกาแฟอีกห้าออนค่ะ ตรงนี้ก็คือหวาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คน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 ให้เข้ากันค่ะ ไปใส่น้ำแข็งให้เต็ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ความหวาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปแก้วต่อไปเลยค่ะ คราวนี้นะคะ หน่อยก็จะเอาหวานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงนะคะ สัดส่วนเลย ก็นมผสมค่ะ หนึ่งออนค่ะ หรือ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ หนึ่งออนนะ หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ หรือว่า หนึ่งออนเหมือนกัน ปึ๊บ อืม ใครชอบความหวานความมันมากกว่านี้ก็เติมได้นะ อย่างเช่นแบบชอบนมสดมากกว่านี้ค่ะ เติมนมสดลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟค่ะ ห้าออนค่ะ ปึ๊บ คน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 ให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ แก้วต่อไปนะคะ หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน่อยก็จะลดความหวานลงมาที่ ศูนย์จุดห้า ออนค่ะ คือหวานน้อยมากๆเลยนะคะ ศูนย์จุดห้า ออนเข้าเข้ากับ สิบห้ามิลลิลิตร นั่นเองค่ะ อ่า สิบห้ามิลลิลิตร คือน้อยนะคะ น้อยมากๆเลย สำหรับคนชอบหวานแบบน้อยๆเลยนะคะ นมสดหน่อยก็จะใส่มาที่ สอง ออนได้เลยนะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนมสดแบบที่น้อยๆนะคะ ใส่มา หนึ่ง ออนครึ่งก็ได้ค่ะนะคะ เราก็เฉลี่ยกันให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ออนถึง แปด ออนนะคะ แล้วก็น้ำกาแฟค่ะ ห้า ออน เทลงมาเลย คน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 ให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำแข็ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแก้วสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไม่หวานเลยค่ะ ไม่หวานเลย ทำยังไงคะ นมสดมา สาม ออนเลยค่ะ ไม่ใส่นมผสมแล้วนะคะ ก็คือไม่เติมความหวานเลยค่ะ ใช้ความแบบ เอ่อ ความมันของนมอย่างเดียวนะคะ ใครชอบแบบความมันน้อยๆค่ะ เอาแบบเข้มๆเลยก็ สอง ออนได้ค่ะ สองถึงสาม ออนได้เลยนะคะ หน่อยก็จะใส่มาที่ สาม ออนนะ เพื่อให้เขาได้แบบความเป็นแบบละมุนนิดนึงนะคะ เทลงมาเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็คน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 ใส่น้ำแข็งค่ะ อันนี้ก็คือสูตรไม่หวานเลยค่ะ สูตรเอสเพรสโซ่เย็น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง ห้า สูตรนะคะ เป็นไงบ้างคะ ทำง่ายมากๆเลยเนาะ สำหรับนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าความหวานแบบระดับทั้ง ห้า ระดับเนี่ย เขาอยู่ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปชิมกันดูค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหน่อยจะชิมตั้งแต่แบบไม่หวานเลย แล้วก็ไล่ไปจนถึงหวานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาชิมที่ไม่หวานเลยค่ะ แต่สีเขายังแบบคงความเดิมๆกันอยู่นะคะ ไม่ได้แบบสีแตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ อืม เอสเพรสโซ่เย็นแบบไม่หวานเลยนะคะ ก็มีความมันๆของนมค่ะ มีความแบบ เอ่อ เข้ากับนมกันได้ดีนะคะ หรือว่าเรากินแล้วเชิงคล้ายๆลาเต้มากเกินไป เราก็ลดนมนะคะ ลดในส่วนของนมจืดลงค่ะ ให้มันเป็นแบบกาแฟ แล้วก็สามารถใส่นมจืดได้แค่สองออนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะทำให้รสชาติกาแฟเข้มขึ้นมาอีกได้นะคะ ซึ่งตรงนี้หน่อยก็คิดว่าเขาอยู่ในระดับโอเคแล้วนะ มีความเข้มค่ะ แล้วก็ไม่หวานเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่มีรสชาติหวานเข้ามาแทรกเลย เดี๋ยวเราก็ไปชิมตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันค่ะ ว่าความหวานของเขาจะเป็นยังไง อืม พอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะมีความเป็นแบบมันๆมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่มีความหวานแบบเบาๆนะคะ คือเบามากๆ คือหวานน้อยมากๆเลยนะคะ มีความหวานแบบเวลาเรากลืนลงคอไปแล้วก็ความหวานเขาตามขึ้นมาค่ะ แต่ว่ามีความเข้มของกาแฟเยอะมากกว่าค่ะ แล้วก็มีความแบบเป็นมันๆนมๆซะเยอะกว่านะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งออนค่ะ ความหวาน อืม ความหวานแบบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน่อยว่าอร่อยนะ สำหรับคนที่แบบไม่ได้ทานหวานมากนะคะ หน่อยว่าแบบกำลังดีเลยอะ กำลังแบบไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ แล้วเราสามารถแบบทานได้ค่ะ โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่า เออ ตรงนี้มันหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกโอเคเลยนะ อร่อยนะคะ เออ หน่อยชอบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อร่อยนะ พอความหวานเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้รู้สึกแบบสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเข้มข้น แล้วก็เริ่มแบบมีความหวานเข้ามาช่วยด้วย มันก็จะทำให้แบบดื่มง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าหวานโดดมากนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังดีค่ะ กำลังเหมาะนะคะ สำหรับคนแบบหวานขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะ หวานแบบโอเคเลย หวานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ความหวานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเข้มข้นหวานมันนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เออถ้าเกิดว่าให้พูดถึงอะค่ะ ระดับความเข้มข้นหวานมันก็คือเขาจะไม่ได้แบบมีความหวานโดดขึ้นไปขนาดนั้นนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบความหวานที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ สามารถเพิ่มได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ค่ะว่าความหวานแต่ละระดับนะคะ อยู่ที่รสชาติประมาณไหนค่ะ ลองเอาไปทดลองทำดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านค้าร้านไหนค่ะที่กำลังตอบโจทย์อยู่นะคะว่าเอหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ควรใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ดูสัดส่วนก่อนค่ะ เอาความหวานแบบพื้นฐานของเราอะค่ะ เป็นตั้งต้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็หาสิ่งทดแทนเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดแล้วเราก็ต้องเพิ่มนมอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เขาเต็มแก้วสำหรับสูตรแก้วที่กำลังใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบหก ออนซ์หรือ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็มาตอบคำถามให้แล้วเนาะสำหรับคนที่ชอบหวานคิดความหวานเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ คิดยังไงนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจกด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ค่ะ เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะสำหรับทำคลิปต่อๆไปค่ะตรงนี้นะคะมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้หน่อยมาแชร์คลิปอะไรนะคะ แชร์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาตอบคำถามแบบนี้เลย แล้วก็มาแชร์คลิปแบบนี้เลยนะคะ เป็นคลิปความรู้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นคลิปแบบทำเมนูก็ได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ